สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ อ่ะ เรามาเรียนเรื่องลายมือกันต่อเนาะ อ่า ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องของ เส้นหลักบนลายมือ ยี่สิบเจ็ด เส้นเนาะ อ่ะ ทบทวนสักนิดหนึ่งเนี่ย เส้นหลักบนลายมือ ยี่สิบเจ็ด เส้นที่แม่หมอบอกว่าเส้นเหล่านี้ มันจะเกิดอยู่ตามจุดจุดเดิมของมันเสมอ แต่ละเส้นมันก็จะมีความหมายของมันถ้ามันมีสัญลักษณ์หรือมีเนินอะไรที่แปรเปลี่ยนไปหรือมีเส้นอะไรมาทับเส้นของมันเนี่ยมันจะก่อเกิดความหมายขึ้นมาทันทีหรือว่าตัวเส้นมันเองปรากฏขึ้นมาแสดงว่าในช่วงนั้นๆน่ะมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนั้นเกิดขึ้นและเส้นหลักยี่สิบเจ็ดเส้นเนี่ยแน่นอนว่ามันจะไม่ขยับไปที่อื่นอย่างเส้นชีวิตอ่ะมันก็จะอยู่ตรงเนี้ย เส้นสมองก็อยู่ตรงนี้แหละเส้นหัวใจก็อยู่ตรงนี้แหละ อ่าเส้นศัตรูก็อยู่ตรงนี้แหละเห็นปะมันก็ไม่ได้ไปไหนเส้นศัตรูมันจะไม่มาโผล่แถวนี้มันจะไม่มาโผล่แถวนี้แต่มันจะโผล่อยู่แค่ตรงจุดเนี้ยจุดเดียวนี่คือเส้นหลักของมันเขาเรียกว่าเส้นหลักยี่สิบเจ็ดเส้น อ่าแต่ทีนี้เราเราเรียนรู้เนินไปแล้ว เราเรียนรู้เส้นอ่าเส้นตักเส้นหลักยี่สิบเจ็ดเส้นไปแล้ววันนี้เดี๋ยวแม่หมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์บนฝ่ามือสัญลักษณ์บนฝ่ามือนี่คืออะไรบ้าง สัญลักษณ์ก็ได้แก่พวกเครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายเกาะเครื่องหมาย สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าเครื่องหมายดาวอะไรอย่างเงี้ยเครื่องหมายที่เป็นรากไม้ต่างๆที่มันปรากฏบนฝ่ามือเราฝ่ามือเราดูอย่างนี้ก็เหมือนจะธรรมดาธรรมดาเนาะแต่จริงๆแล้วมีทั้งเห็นไหม มีทั้งสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้มีทั้งเกาะอยู่ตรงนี้เนี่ยอ๋อมีทั้งกากบาทอยู่ตรงนี้แล้วไอ้พวกนี้มันคืออะไรไอ้สามเหลี่ยมพวกนี้มันคืออะไรไอ้เส้นที่แตกแขนงแขนงแขนงออกมาพวกนี้เออเส้นสมองที่มันไปแตกแตกแตกอะไรมันมันเป็นเส้นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมันเป็นสัญลักษณ์อะไรเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันตรงนี้นะคะ แม่หมอก็อ้างอิงจากตำรามานะก็จะมีทั้งหมดสิบเอ็ด สิบเอ็ดสัญลักษณ์ต่างๆนะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ เครื่องหมายต่างๆบนฝ่ามือก็จะมีสิบเอ็ดแบบนะจริงๆมันมีมากกว่าสิบเอ็ดแบบแต่ที่เห็นได้ทั่วไปทั่วทั่วไปบนฝ่ามือเราทุกๆคนอ่ะหรือมนุษย์เราทุกๆคนอ่ะ ยังไงยังไงก็ต้องมีสิบเอ็ดแบบเนี้ยปรากฏอืมปรากฏนะจะมีมากกว่านี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะ อ่ะทีนี้แต่สิบเอ็ดแบบเนี้ยคือยังไงก็ได้เห็นประจำ เอ่ออันนี้เป็นเส้นเอาวาดก่อนเนาะอันนี้คือเส้นอะไรคะ ชีวิตอ่า สมอง อ่า หัวใจ เส้นอาจจะไม่ค่อยสวยนะทีนี้ สัญลักษณ์แรกนะคะแบบที่หนึ่งเลยที่แม่หมอจะสอนก็คือรูปกากบาท กากบาทที่เป็นกากบาทจริงๆนะเขียนแล้วมันไม่สวยเลย กากบาทที่เป็นตั้งฉากจริงๆอ่ะ อืม สัญลักษณ์กากบาทเนี่ยเราจะเห็นได้บนฝ่ามือทั่วๆไปนะอย่างแม่หมอก็จะมีมีตรงนี้มีที่ มีที่เนินเนินอารมณ์ตรงนี้ก็จะมีบางคนอาจจะก็มีกากบาทอยู่ตรงนี้ อ่า เอาเราเอาแว่นขยายส่องดูว่าของคุณมีไหมมีกากบาทเกิดขึ้นไหม เอ่อ กากบาทจะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นลอยๆก็ได้นะคะ <coughs> หรือจะเกิดบนเส้นอื่นๆก็ได้นะอาจจะเกิดกากบาทตรงนี้ก็ได้ ยกเว้นถ้ามันเกิดบนเนินอารมณ์จะทายได้ว่าได้ได้คู่ที่ดีนะส่วนใหญ่ถ้ามันเกิดแล้วมันจะเกิดไม่ดีจะความหมายคือสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้ามันเกิดบนเนินอารมณ์เนี่ยกลับบอกว่าจะได้คู่ที่ดีคู่ที่เติมความรักให้แก่กันคู่ที่จะอุ้ย คู่ที่จะอ่าเจรจาอ่อนหวานไพเราะสนอหูแก่กันนะคะ ถ้ากากบาทขึ้นที่เนินอารมณ์นะเนินอารมณ์เราอยู่ตรงไหนอะเนินอารมณ์ก็อยู่ใต้นิ้วชี้นี่ไงอยู่ใต้บริเวณเนี้ยเออถ้าคุณมีกากบาทตรงนี้ขึ้นนะแน่นอนว่าคุณจะได้คู่ที่ดีพูดเพราะนะคะอืม แต่ถ้าหากว่า มันจะมีดีอยู่สองอย่างคือเนินอารมณ์กับเนินกับเนินคู่นะคะเนินอารมณ์กับเนินคู่เนินคู่ของคุณก็คือตรงนี้ถ้ามันเกิดกากบาทสองแห่งเนี้ย สองจุดเนี้ย จะเป็นสิ่งที่ดีนะนอกนั้นเกิดบริเวณอื่นคือไม่ดีหมดนะเกิดบริเวณอื่นคือไม่ดีหมดกากบาทเนี่ยมันจะให้ความหมายดีแค่สองจุดคือเนินอารมณ์คือคุณจะได้คู่ที่ดีคู่ที่เติมความรักให้แก่กัน อ่าคู่ที่เป็นคู่บุญน่ะช่วยเหลือกันและกันนะคะ อืมถ้าเกิดบนเนินคู่ก็จะได้คู่ที่เจรจาเพราะสนอหูคู่ที่ไม่ใช่คุยกันด่ากันไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรเงี้ยคู่ที่คุณครับผมอะไรเงี้ยคุยดีๆนอกนั้นถ้าเกิดที่อื่นนะล้วนแล้วแต่ให้โทษหมดเลยนะกากบาทนะคะอ่า อันนี้คือสัญลักษณ์แรกนะเครื่องหมายแรกนะคะเครื่องหมายที่หนึ่ง อ่ะเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเครื่องหมายที่หนึ่งคือเครื่องหมายบวก เครื่องหมายที่สองอ่ะกากบาทเหมือนกันแต่มันเป็นกากบาทแบบเนี้ย อ่าแบบเนี้ยค่ะ กากบาทที่มันไม่ได้ตั้งฉากเห็นใช่ไหมคะ กากบาทนี้อาจจะเกิดขึ้นที่เส้นหนึ่งเส้นใดหรือจะเกิดลอยๆก็ได้นะคะส่วนใหญ่จะแปลว่าช่วยเหลือนะถ้าเกิดบนเนินหรือว่าเกิดที่เส้นใดเส้นหนึ่งเราก็จะเน้นเน้นคำว่าได้รับการช่วยเหลือ ยกเว้นถ้าเกิดที่เนินโรค เนินโรคอยู่ตรงไหนคะ แต้วตรงนี้ ถ้าเกิดตรงเนี้ย กากบาทจึ๊กจึ๊กอยู่ตรงเนี้ย แปลได้ว่ากุ้มใจ เครียดหนักกำลังจะเป็นบ้ามีเรื่องกัดกุ้มใจ อาจจะมีความสัมพันธ์เรื่องหนี้สินก็ดีอาจจะมีความสัมพันธ์เรื่อง เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้กัดกุ้มใจนะถ้ากากบาทตรงนี้นะเกิดขึ้นที่เนินโรคนะคะ เนินเดียวนะที่จะให้ความหมายที่ไม่ดีเลยคือเครียดจนจะเป็นบ้าสมองขี้ขี้ขี้จนจะเป็นโรคประสาท แต่ถ้าเกิดที่จุดอื่นน่ะดีหมดล้วนแล้วแต่แปลได้ว่าให้ความช่วยเหลือโอเคนะ ตามทันไหม ทันเนาะ อันที่สามเขียนไว้ตรงไหนดี สามไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ สัญลักษณ์ที่สามจะเป็นลูกสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมีกี่แบบจึกจึกอันนี้ก็สามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้ก็สามเหลี่ยมนะ แบบนี้ก็สามเหลี่ยมนะ แบบนี้ก็สามเหลี่ยมอ่าเอาแว่นขยายมาส่องแล้วคุณมีสามเหลี่ยมหรือเปล่า รูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะไม่เกิดลอยๆมันจะไปเกิดทับกับเส้นอื่นอย่างเช่นมันอาจจะเกิดตรงนี้ อ่าหรือว่ามันอาจจะถ้าตามฝ่ามือมันอาจจะไปเกิดตรงนี้ เอ่อก็แล้วแต่นะคุณก็คุณก็ไปดูว่าสามเหลี่ยมของคุณเนี่ยเกิดที่ไหนถ้าเกิดเส้นไหนๆอ่ะมันก็จะทำนายไปตามเส้นนั้นๆถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมแรกถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แสดงว่าถ้ามันไปเกาะติดเส้นชีวิตสมมติว่ามันมาเกาะติดเส้นชีวิตตรงนี้จิกจิก สามเหลี่ยมหน้าจั่วสิต้องเป็นหน้าจั่วนะคุณ ถ้ามันเป็นหน้าจั่วเกาะติดเส้นชีวิตแบบเนี้ย แสดงว่าคุณจะเกิดอาการเจ็บป่วย อ่าถ้าติดเส้นชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมแบบไหนเนี่ยมันจะเกิดอาการเจ็บป่วยร่างกายไม่ดี หาเงินไม่คล่อง เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมทุกรูปแบบได้หมดถ้ามันเกิดติดเส้นชีวิตนะยกตัวอย่างนะคะเกิดตรงไหนมันก็จะเป็นไปตามนั้นเกิดเส้นชีวิตชีวิตก็ ร่างกายอ่อนแอ หาเงินไม่ดีอืมเจ็บป่วยได้ง่ายแล้วถ้ามันไปเกิดเส้นหัวใจล่ะ อยู่ใต้เส้นหัวใจเป็นยังไงบ้าง อ่าอยู่ใต้เส้นหัวใจถ้าอยู่ใต้เส้นหัวใจอ่าอยู่ในมุมนี้ก็ได้ มันอยู่ที่ว่าไปผูกกับเส้นไหนนะอยู่ใต้เส้นหัวใจกลับเป็นว่า ความรักดีได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการค้ำชูเนี่ยทีนี้คุณก็ต้องไปดูด้วยนะคะว่ามันผูกติดกับเส้นไหนอันนี้เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดลึกอีกทีหนึ่งในภายหลังนะคะแค่บอกว่าเออสัญลักษณ์บนฝ่ามือเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อ่ะต่อไปนะ วาดใหม่วาดใหม่ อันนี้แค่พูดให้คร่าวๆให้ฟังเพราะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกอยู่แล้วนะคะแต่ละเส้น อันที่สี่สัญลักษณ์ที่เป็น อ่าสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบเนี้ยจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เอ่อจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันปะ อันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ จะเป็นรูปเกิดลอยๆหรือว่าเกิดทับเส้นอื่นเส้นใดก็ได้นะคะเป็นทั้งความหมายที่ดีและเป็นทั้งความหมายที่ไม่ดีนะคะขึ้นอยู่ว่าการผูกกับเส้นอะไรนะ จะเป็นเส้นที่บ่งบอกถึงความมีอันตรายก็ได้หรือความรอดพ้นอันตรายก็ได้อ่าอย่างอย่างเช่นของแม่หมอเนี่ยมีเส้นวาสนาตรงนี้อันนี้เป็นเส้นวาสนานะเส้นวาสนาแล้วของแม่หมอเนี่ยเผอิญว่ามันมีมันมี มันมันมีตรงนี้เกิดขึ้น เกิดขึ้นเออมันก็กลับกลายไปว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องสมองอะแต่คุณก็ได้รับการคุ้มครองจาก จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ค่ะ ได้ยินเหมือนเสียงอะไร อ่าเพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้นนะคะก็อยู่ที่ว่ามันไปผูกติดกับเส้นอะไรมันก็จะให้ความหมายของเส้นนั้นเป็นได้ทั้งดีและไม่ดีนะคะ เออสักครู่นะคะเสียงอะไรเอ่ย ไปตั้งนาฬิกาไว้ สักครู่นะคะเดี๋ยวสต็อปแป๊บ อ่าต่อนะคะคือนาฬิกามือถือมันเจ๊งไปแล้วแต่มันดังได้งงไม่เข้าใจ อ่าต่อไปมาสัญลักษณ์ที่ห้านะคะอันนี้เราเรียนรู้แค่สัญลักษณ์ก่อนนะคะส่วนความหมายจะเชิงลึกยังไงเราค่อยจะเรียนรู้กันในรายละเอียดปลีกย่อยทีนึง อันที่ห้าจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อกี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไปแล้วเนาะสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันก็จะเป็นรูปแบบอ่าที่ยาวๆหน่อยหนึ่งแบบนี้ หรืออาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็มีเส้นตัดตัดมาจะตัดตัดแบบไหนก็ได้ก็แล้วแต่นะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นเส้นที่วิ่งขนานจนกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีความหมายเดียวคือแปลว่า รุ่งเรืองนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านี่จะมีความหมายเดียวคือแปลว่ารุ่งเรืองถ้ามันติดกับเส้นที่เสียล่ะมันก็คือเสียรุ่งเรืองไงถ้ามันติดกับเส้นที่ดีก็คือดีรุ่งเรืองอ่าอย่างอย่างอย่างเช่น ถ้ามันไปพุ่งชนกับสมองวาสนาแล้วมันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาก็เรียกว่าผิดพลาดรุ่งเรือง ผิดพลาดรุ่งเรืองไงก็ติดคุกตลอดชีวิตไง ก็รุ่งเรืองเหมือนกันนะดังเหมือนกันถูกปะเออแต่ถ้ามันไปรวมกับเส้นสมองที่พ้นกับเส้นสมองไปแล้วอะแล้วไปชนกับเส้นหัวใจก็กลายเป็นคนใจเย็นเป็นคนวาสนารุ่งเรืองอาจจะมียศศักดิ์แบบได้ถึงนายพลอย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็อยู่ที่ว่ามันไปชนกับเส้นอะไรทีนี้เราก็ต้องรู้ในรายละเอียดของแต่ละเส้นให้เข้าใจแล้วเดี๋ยวแม่หมอก็จะมาลงลึกในแต่ละเส้นนะอันนี้เอาแค่สัญลักษณ์ไปก่อนนะคะว่าสัญลักษณ์บนฝ่ามือเรามีอะไรบ้าง <coughs> เส้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันจะเกาะติดกับเส้นใดเส้นหนึ่งหรือว่ามันจะขึ้นคร่อมกับเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะความหมายของมันก็คือความเจริญถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้ มันก็คือความเจริญของเส้นนั้นๆแต่มันก็ต้องดูด้วยนะเกิดไปเส้นวิปริตอย่างเงี้ยมันก็เจริญแบบวิปริตนะ ความโด่งดังของคนเรามันมีโด่งดังโด่งดังการเจริญแบบทั้งดีและไม่ดีนะคะเส้นนี้มันก็จะบ่งบอกว่ามันไปเกาะติดเนินไหนและเส้นไหนมันก็จะให้ความหมายนั้นๆนะคะ อันที่หก เนี่ยเป็นรูปเกาะรูปเกาะนี่มีเยอะนะลายมือใครไม่มีเกาะบ้างแม่หมอนี่เพียบเลย รูปเกาะก็มีเยอะแยะเลยอันนี้จะเป็นรูปเกาะลักษณะแบบนี้ อ่ารูปเกาะเม็ดมะม่วงรูปเกาะเม็ดมะม่วงเป็นแบบนี้ปะ เนี่ยเนี่ยรูปเกาะเม็ดมะม่วงวาดไม่ค่อยสวยเลยอ่าเม็ดมะม่วงมันจะคล้ายๆแบบนี้นะ รูปเกาะแบบรูปมน รูปมนก็จะเป็นแบบนี้ คุณ อ่ารูป รูปเกาะแบบเม็ดข้าวสารนะเม็ดข้าวสารก็จะยาวๆหน่อยใช่ปะ รูปเกาะที่เป็นรูปยาวรูปยาวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เออ รูปเกาะที่เป็นรูปข่างรูปข่างนี่ก็จะเป็นแบบไหนนะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ใช่ไหม รูปเกาะที่เป็นลักษณะแบบเกาะแบบนี้ก็ได้นะ อ่าหรือว่าจะเป็นเกาะแบบนี้ก็ได้ อ่าลองดูลายมือคุณว่ามีเกาะแบบนี้ไหม เห็นไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหมอ่าเป็นรูปเกาะนะเป็นรูปเกาะแบบนี้ อ่านี่คือลักษณะที่หกนะสัญลักษณ์ลักษณะที่หกที่เป็นเกาะแบบนี้ทีนี้เราจะมาดูความหมายเกาะคือความชั่ว ความอุบาทความผิดศีลธรรมความผิดจรรยามารยาทความวิบัติ ถ้าเกาะถ้ารูปเกาะเป็นรูปเม็ดมะม่วงแบบนี้ แบบนี้นะคะถ้าไปเกิดติดกับเส้นใจจะทำให้เกิดผลเสียรุนแรงและยืดเยื้อกว่าเส้นอื่นๆนะ รูปเกาะเม็ดมะม่วงเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงสักหน่อยหนึ่งแล้วถ้าเกิดเกาะที่มันมีเส้นขีดขวางเกาะที่มันมีเส้นขีดขวางแบบนี้คุณ จึก เกาะที่มันมีเส้นขีดขวางลักษณะแบบนี้คือขโมยลักลอบนะคะ เอ่อหมายความว่าคุณถูกขโมย คุณได้ลักลอบขโมยอะไรเรื่องใดๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นเกาะใหญ่ๆแบบนี้ล่ะ ตาแบบนี้ โอ้โห มักจะเกิดกับเส้นหลักใหญ่นะมักส่วนใหญ่รูปเกาะแบบนี้มักจะเกิดกับเส้นชีวิตหรือเส้นสมอง แต่ถ้าเป็นเกาะที่มันไม่ใหญ่มากส่วนใหญ่มันจะไปเกิดกับเส้นอารมณ์เกาะเล็กๆเล็กๆมันจะไปเกิดเกิดกับเส้นพวกอารมณ์แต่ถ้าเส้นสมองเส้นชีวิตส่วนใหญ่จะมีรูปเกาะใหญ่ๆเกาะติด อย่างแม่หมอก็มีนะนี่เส้นตรงนี้เกาะเบิ่มเทิมเลย มีตรงนี้อีกเกาะเบิ่มเทิมเลย ถามว่าเกาะนี่มันดีไหมส่วนใหญ่เกาะนี่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาในชีวิตนะคะ อืมต่อไปสัญลักษณ์ที่เจ็ดเราจะเขียนตรงไหนดีล่ะ อันนี้ลบได้เนาะ เขียนทันเนาะถ้าเขียนไม่ทันคุณก็ย้อนคลิปเอานะ อ่ามาดูแบบที่เจ็ดแล้วกัน กระดานก็น้อยหน่อย เอาแค่เรียนรู้สัญลักษณ์นะ แบบที่เจ็ด คือ อ่าเป็นรูปดาว ดาวจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ อ่าดาวหรือจะเป็นดาวแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นดาวแบบนี้ก็ได้ อ่า หรือจะเป็นดาวแบบนี้ก็ได้ รูปดาวหรือว่ารูปดอกจันมันก็จะมีดาวแบบดาวทึบ กับดาวที่มีสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางเห็นไหมคะอืมดาวที่มีสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นดาวที่บ่งบอกถึงอุบัติเหตุ นะอุบัติเหตุที่จะเกิดเนี่ยมันจะเกิด ช้ากว่าดาวที่ไม่มีสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางพูดง่ายๆไอ้สามเหลี่ยมเหมือนเป็นตัวตัวช่วยตัวยืดเวลาส่วนใหญ่ไอ้รูปดาวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะหมายถึงการเกิดอุบัติเหตุแบบรุนแรงนะโดยเฉพาะถ้ามันเป็นดาวลักษณะแบบนี้ ดาวลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดให้ผลดีก็ดีเลิศถ้าให้ผลชั่วก็ชั่วสุดๆชนิดที่ว่าตายโหงกันทีเดียวคนฆ่าตัวตายคนตายโหงคนอุบัติเหตุรุนแรงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หรือคนที่ มีชื่อเสียงเสียหายรุนแรงก็จะต้องมีดาวตัวพวกนี้เกิดขึ้น อืม แต่ถ้าดาวตัวนี้มันไปขึ้นกับเส้นที่ดีล่ะจุดที่ดีมันก็อาจจะหมายถึงการเป็นนักการเมืองที่มีอิทธิพลสูงไปเลยก็เป็นได้นะคะหรือกลายเป็นคนที่มีอิทธิพลเหมือนกับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรแบบเนี้ยเออเป็นลักษณะมีอิทธิพลสูงไปได้เลยทีนี้เราก็ต้องรู้ว่าดาวตรงนี้มันไปผูกกับอะไรแต่ส่วนใหญ่ดาวตรงเนี้ยมันจะเกิดเป็นเรื่องของอุบัติเหตุถ้าเกิดอาสมมติดาวจันทร์มาเกิดสมมติไอ้ดาวเนี่ยมันมาเกิดที่ดาวจันทร์ตรงเนี้ย ไปมาเกิดที่เนินจันทร์เนินจันทร์ตรงนี้มันจะอาจจะเกี่ยวกับพวกน้ำพวกการเดินทางใช่ป่ะหมายความว่าการเดินทางจะเจอเจออุบัติเหตุไปทางน้ำก็จะเจอเจออุบัติเหตุแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะมันอยู่ที่ว่ามันไปเกิดที่ตำแหน่งไหนนะ อืมโอเคเนาะ ทีนี้แต่ถ้ามันรุนแรงจริงๆก็อย่างที่บอกว่าถึงขั้นตายโหงนะตายโหงหรือฆ่าตัวตายได้เลย อืมต่อไปสัญลักษณ์ที่แปด แปดไว้ตรงนี้นะ เป็นสัญลักษณ์รูปตัว A ใครเคยเห็นใช่ไหมคะตัว A ภาษาอังกฤษอ่ะ มันจะมี A หลากหลายแบบนะมันจะ A ไม่ได้เส้นตรงขนาดนี้หรอก มันก็จะมี A เบี้ยวๆบ้าง นะ หรือจะเป็น A อย่างนี้ก็ได้ อ่า ถ้าคุณเอาแว่นขยายมาส่องดูคุณก็จะเจอสัญลักษณ์พวกนี้บนฝ่ามือได้ อันนี้จะเกิดได้ทุกๆแห่งนะไม่เลือกที่นะตัว A เนี่ยและเกิดบนเนินไหนหรือเส้นตรงไหนก็ได้เกิดในที่ราบลำบากบริเวณนี้ก็ได้นะคะที่ราบลำบาก จะเกิดบนเส้นสมองก็หมายความว่าไอ้ตัว A เนี่ยจะหมายถึงความสงบ ความเงียบความลับๆตัว A นี่นะ ถ้ามันไปเกิดบนเส้นสมองคือผู้ที่คิดถึงแต่ความสงบผู้ที่พร้อมที่จะไปบวช ผู้ที่พร้อมที่จะอยู่ทางธรรมอะค่ะคุณผู้ที่ต้องการที่ความเงียบสงบอะถ้ามันเกิดไปทับที่เส้นสมองนะคะ อืม เอ่อหรือเป็นคนที่มักจะมีความลับแบบพลิกแพลง มีคิดความลับแบบเงียบๆแบบที่เราคาดไม่ถึงอะเออประมาณนี้นะคะนี่คือตัว A นะ อ่าต่อไปนะสัญลักษณ์ที่เก้า เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายคนมีขามันเป็นยังไงคนมีขา ก็คือคนนะคะที่มันมีแขนแล้วก็มีขาคุณ บางคนเราไม่เคยเห็นอ่าส่องดีๆค่ะส่องดีๆมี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  อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ หรืออาจจะเป็นลักษณะขาแบบนี้ เดี๋ยวกันนะ แม่หมอพยายามที่จะวาดก่อน อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ คนมีขาแบบเนี้ยเห็นไหมเอ่ย ขยับมาสักหน่อยหนึ่งนะคนมีขาแบบนี้เนี่ยนะ มันคือเอ่อมันคือความเด็ดขาด ส่วนใหญ่มันจะเกิดบนเนินอารมณ์และเนินสำคัญคือเนินตรงนี้เนินอารมณ์ และเนินสำคัญคือตรงนี้ ส่วนใหญ่ละอันเนี้ยมันจะเกิดที่จุดนี้คือความเด็ดขาดมีบ้างไหมอ่ะลองพยายามหาส่องดูเนาะ เออแสงก็นะสายตาก็นะก็ ค่อยๆส่องเอานะแว่นขยายค่อยๆส่องเอาเนี่ยมักจะเกิดบนเนินอารมณ์กับเนินสำคัญสองจุดนี้เท่านั้นนะคะหมายถึงความกล้าหาญความเด็ดขาดอ่ะถ้ามันเกิดบนเนินสำคัญ เกิดบนเนินนี้ จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนเด็ดขาดกล้าหาญนะคะเช่นว่าไปฉุดผู้หญิงมา แล้วถูกตามฆ่า แล้วก็รอดมาได้ เสร็จแล้วกลับมาหาพ่อตาแม่ยายพ่อตาแม่ยายก็ยอมรับเขาเรียกว่าอันนี้เป็นคนเด็ดขาดในเรื่องของอารมณ์อารมณ์อะถ้าเกิดบนเนินอารมณ์สิถ้าเกิดบนเนินอารมณ์ก็จะเป็นคนที่เด็ดขาดในเรื่องของความอารมณ์ความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายคุณอืมหรืออาจจะหมายถึงคนที่ เอ่อเด็ดขาดแล้วทำให้อาจทำให้ผิดหวังซ้ำๆซากๆก็ได้นะ ความเด็ดขาดนั้นน่ะอาจจะทำให้เขาผิดหวังซ้ำๆซากๆก็ได้ คือเป็นคนที่เด็ดขาดมากเกินไปก็ได้นะคะ เออทีนี้ความเด็ดขาดคุณต้องดูว่า มันไปเกิดประกบกับเส้นอะไรมาทับเรื่องอะไรด้วยนะคะ อ่ะอันนี้แค่สัญลักษณ์ไปก่อนนะ ฟังดูเหมือนจะงงๆเนาะแต่เดี๋ยวพอเรียนแต่ละเส้นแต่ละเส้นไปแล้วคุณก็จะเริ่มเข้าใจค่ะ พวกนี้ที่ใช้ตลอดนะ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องจำและเข้าใจ เอออันที่สิบเป็นรากไม้ค่ะ พื้นที่หน่อยนึงรากไม้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อาจจะเป็นแบบนี้ ต้องการพื้นที่ในการวาด อาจจะเป็นแบบนี้ อืมอาจจะเป็นแบบนี้ หรืออาจจะเป็นแบบนี้ อืมหรืออาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เออแล้วเส้นรากไม้นี่มันเป็นยังไงอะ มันไม่ได้เอาไปประกอบกับเส้นอะไรนะแต่มันจะเกิดที่ปลายเส้นเป็นรากไม้แตกออกมาอันนี้ ชีวิต สมอง หัวใจ ส่วนใหญ่เนี่ยไอไอรากไม้เนี่ยนะถ้าเป็นเส้นสมองมันก็จะเป็นเส้นสมองแบบนี้คุณเคยเจอคนที่เป็นเส้นสมองแบบนี้ไหมอย่างแม่หมอเนี่ยคุณดูใกล้ๆนะ อันนี้เส้นสมองใช่ไหมแตกกิ่งออกไปค่ะแตกกิ่งออกไปแตกกิ่งออกไปเนี่ยกิ่งออกไปเพียบเลยแตกแล้วแตกอีกอ่ะ <laughs> มีกิ่งเพียบเลยอ่าลักษณะแบบนี้แตกเป็นรากนะคะหรืออาจจะไปตรงเส้นชีวิตตรงตรงนี้นี่นี่แตกกิ่งแตกกิ่งเป็นแบบนี้ค่ะคุณ เคยเห็นไหม อ่าอ่าถ้าเกิดเป็นเส้นสมองเนี่ยส่วนใหญ่นะเส้นคุ้มกันเส้นหัวใจเส้นหัวใจก็อาจจะมีนะบางคนหัวใจอย่างแม่หมอเนี่ยมันก็จะมีแตกกิ่งเยอะแยะเลย มีทั้งปลายมีทั้งอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย อ่ามันก็จะอาจจะมีเส้นแบบนี้มาให้คุณอืม แบบนี้ค่ะเอ่อถ้าแตกจากเส้นสมองก็เป็นคนที่ความคิดซับซ้อนอะ ความคิดซับซ้อนนะเป็นคนที่ ตรรกะ ไม่ไม่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แบบเห็นตรงอะคุณ เอาลักษณะคนเป็นหมอดูคนนักจิตวิทยาส่วนใหญ่จะต้องมีสมองลักษณะแบบนี้ค่ะคือไม่ใช่ทื่อๆตรงๆอ่ะไม่ใช่ถูกผิดอ่ะแต่คือคิดซับซ้อนอ่ะคิดอะไรที่มันซับซ้อนได้อะค่ะ อืมคิดอะไรเชิงลึกเชิงซับซ้อนอะไรที่มันเชิงนอกกรอบอะคุณเขาเรียกว่าสมองซับซ้อนแล้วมันเป็นยังไงอะมันก็ <laughs> ทำให้สมองเราคิดมากไงเอ่อถ้าแตกจากเส้นชีวิตส่วนใหญ่ความหมายของมันคือยุ่งยากลำบากซับซ้อนนะการที่มีเส้นแขนงคือยุ่งยากลำบากซับซ้อน มันมันยุ่งยากลำบากซับซ้อนคุณยิ่งคิดเยอะชีวิตคุณก็ยิ่งยุ่งยากยิ่งลำบากปะ <laughs> มันมีอะไรคิดเยอะแยะขี้กังวลขี้เครียดขี้อะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงเนี้ยมันก็ความลำบากอยู่ตรงนี้เลยนะ ถ้าแตกถ้าแตกจากเส้นชีวิตล่ะชีวิตอ่ะอืมชีวิตก็อยู่ยากเนอะอยู่ลำบากเนอะโยกย้ายบ่อยเนอะ เออไม่ได้อยู่นิ่งกับที่เนอะอะไรแบบเนี้ยค่ะ เกิดจากเส้นหัวใจตรงโคนเส้นหัวใจตรงนี้จะเป็นลักษณะอาจจะหมายถึงบุตรนะคะอืมถ้าบุตรบุตรชายก็จะเป็นเส้นที่ลงมาข้างล่างถ้าบุตรสาวก็เป็นเส้นที่ขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยอาจจะมีบุตรหลายๆคนก็ขึ้นขึ้นลงลงตามเนี้ยค่ะอันนี้คือลักษณะเส้นที่แตกปลายเป็นเหมือนรากไม้นะคะส่วนใหญ่จะอยู่บนเส้นหลักนะแตกจากเส้นหลักไป อ่าเส้นสุดท้ายเส้นที่สิบเอ็ด เส้นที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นเส้นเชื่อมโยงอ่ามันเป็นยังไงเส้นเชื่อมโยง เส้นเชื่อมโยงอ่ะสมมติ อันนี้เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจนะคะ อ่าเส้นสมองยาวๆหน่อยอ่าเส้นสมองบางคนก็ยาวมาถึงฝ่ามือถึงเนินจันทร์เลยนะ เอ่อเส้นเชื่อมโยงคือเส้นที่เชื่อมโยงระหว่างเส้นหลักสองเส้น เชื่อมต่อกันมาอย่างเช่นอันนี้อ่าเนินตรงนี้คือเนินอ่า อ่าเดี๋ยวเราให้ยกตัวอย่างเอาเป็นเนินไหนดี อืมเส้นหลักสมมุติว่าเป็นที่ เชื่อมโยงไปยังเส้นศัตรูแล้วกันอ่าแล้วเส้นศัตรูเราอยู่ตรงไหนล่ะ คุณหาเส้นศัตรูเจอไหมคะ เอาเอาอันนี้มาให้ดู จำไม่ได้ อ่าต้องเอาแผ่นเดิมมาให้ดูป่ะ เนี่ยค่ะ จิบเส้นที่สิบสามเนี่ยค่ะเส้นศัตรูเห็นไหมคะจำได้ไหมเส้นนี้เส้นศัตรูที่เมื่อวานเราเรียนไป สมมติว่ามันมีเส้นศัตรูอยู่ตรงนี้ แล้วมันเกิดเส้นเชื่อมโยงขึ้นมา ลากมาตั้งแต่เนินครอบครัวอันนี้คือเนินครอบครัวเรื่องของความรักเนาะอันนี้คือครอบครัว ครอบครัวความรักอ่ะมันอยู่ตรงนี้ มันลากมาจากตรงเนี้ย ลากผ่านเส้นชีวิต มาเชื่อมกับ เส้นศัตรู ลากยาวผ่านเส้นสมองไปอ้าว แล้วอย่างนี้มันเป็นยังไงอ่ะไอ้เส้นเชื่อมโยงนี้มันทำให้เกิดอะไรขึ้น เส้นเชื่อมโยงผ่านตัวไหนคุณก็อ่านเส้นนั้นค่ะอ่านเส้นชีวิตอ่านเนินตรงนั้นอ่านเส้นสมองอ่านเส้นศัตรูหมายความว่าคู่คนนี้จะทำให้ชีวิตเขามีการทะเลาะมีความลำบากคู่คนนี้จะเป็นศัตรูอาฆาตเครียดแค้นกัน คู่คนนี้จะทำให้เขาเป็นโรคประสาทจะทำให้เขาเครียดเพราะมันมาทับกับเส้นศัตรูไง แล้วมันมีมามาจากเนินครอบครัวด้วยคือความความสัมพันธ์ในครอบครัวในชีวิตของเขามันจะต้องเป็นศัตรูกันนะคะแล้วทำให้เขาเนี่ยชีวิตมีแต่ความเครียดสมองมีแต่ความเครียดคือจะบ้าเอาบางทีถึงขั้นไล่ตามฆ่ากันนะคะเลิกกันแล้วก็วิบากบากหมานตามฆ่ากัน จองล้างจองเวรกันลักษณะแบบแบบนี้เป็นต้นนี่คือเส้นเส้นเชื่อมโยงนะคะทีนี้เส้นมันเชื่อมโยงส่วนใหญ่มันก็จะเชื่อมกับเส้นหลักคุณก็ไปดูว่ามันเชื่อมกับเส้นไหนผ่านเนินอะไรผ่านเส้นอะไรในยี่สิบเจ็ดเส้นคุณก็อธิบายให้ครบทั้งสามเส้นแบบเนี้ย เนี่ยการอ่านลายมือนะคะ ทีนี้ถามว่าบางคนก็จะมีข้าวหลามตัด บางคนจะมีมีรูปเจดีย์ มันยังมีสัญลักษณ์อื่นๆอีกเยอะแยะเลยแต่อันนี้จะเป็นบางคนที่มีอย่างแม่หมอเนี่ยมีรูปเจดีย์นะคะ เจดีย์ก็จะไปเกี่ยวข้องกับทางศาสนาทางอะไรแบบเนี้ยทางดอกบัวเงี้ยไปเกี่ยวข้องกับการบรรลุธรรมอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแม่หมออาจจะไม่ได้อธิบายในตรงนี้นะ เอาแค่แบบสัญลักษณ์หลักๆอะที่เราจะได้เจอแน่นอนในแทบจะทุกฝ่ามือก็คือมีสิบเอ็ดแบบตามนี้นะ อ่ะวันนี้เราอาจจะเอาแค่สัญลักษณ์แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคาบต่อไปคาบที่สี่แม่หมอจะมาขึ้นเรื่องเส้นชีวิตแล้วนะคะ เราจะมาลุยเส้นชีวิตละ เส้นชีวิตเส้นเดียวเลยว่ามันมีกี่แบบแต่ละแบบเป็นยังไง เราจะเรียนรู้ไปทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมเนาะในสามคาบแรก โอเคนะ ก็หวังว่าจะได้ความรู้กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะ คุณต้องไปท่องท่องท่องเนินให้ได้นะคะ แล้วก็จำเส้นหัวใจเส้นหลักใหญ่อะยี่สิบเจ็ดเส้นให้ได้นะคะว่าตรงนี้คือเส้นศัตรูนะ ตรงนี้คือเส้นชีวิตนะ อันนี้คือเส้นอารมณ์กามารมณ์นะ อะไรแบบนี้ เส้นเกียรติยศนะ คุณจะต้องไปจำให้ได้ นี่คือช่องหมดเปลืองนะ ช่องผิดหวังนะ ช่องเสียหายนะ เออทำการค้าอะไรแล้วมันเส้นอันนี้ดันมาตกที่ช่องเสียหายอีกทำทำไปก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้นแบบนี้ คุณต้องจำแต่ละอันให้ได้ด้วยนะคะ แล้วถึงจะมาจำไอ้สัญลักษณ์แต่ละอย่างนะว่ามันคืออะไรนะ โอเค ถ้าจำได้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ อาจจะพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะคะ แม่หมอก็จะมาลุยเรื่องเส้นชีวิตทีละเส้นทีละเส้นละค่ะ โอเคนะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ